สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองนะจ้า มาจ้าวันนี้ก็เป็นวันหยุดของพี่โยอีกแล้วจ้ะนี่ วันนี้พี่โยก็จะไปหาหนอโจดนะจ๊ะตื่นแต่เช้า วันนี้ก็จะมีสมาชิกร่วมเดินทางอยู่สามคนนะจ๊ะ น้องแม่ก็จะเป็น คนขับรถเหมือนเดิมนะจ๊ะนี่ออกมาแต่ตีห้าเลยนะจ๊ะ แต่เดี๋ยวไปลุ่นไปดูกันนะจ๊ะว่า พี่โยจะมาหนอโจดไปนะจ๊ะวันนี้ จะให้น้องแนนขับรถพาไป ถึงป่าหนอโจดเราไปดูกันอีกทีนะจ๊ะว่าจะได้หรือไม่ได้นะจ๊ะ ไปจ้ะ
จากรอยหลบ
มาจ้ะนี่
หาย
พี่โยมาถึงป่าหนอโจดแล้วนะจ๊ะรอยฝนตกแรงอยู่จ้ะยังมีฝนอยู่นะจ๊ะกับป่าหนอโจด รอยน้ำขังอยู่จ้ะ จะออกมาแต่เช้ามาถึงนี่ก่อนนี่จะแจ้งพอดีโอ้รอยมีรถคนมาไหมนี่ รอย มีรอยไหมหรือยัง
ยังรอยเมื่อวาน
เอา
นั่นไปแบงเขาข้างใน รอยฝนหาย
รอยฝนนั่นจะรอยน้ำขังน้ำไหลอยู่ข้างหน้าเต็มจ้ะ แต่ก็มาถึงที่จอดรถ ประจำเลยจ้ะ มาที่ก็เตรียมพร้อมกันเลยจ้ะ ถึงแล้วเตรียมหาเตรียมอะไรนะจ๊ะเดี๋ยวไปลุ้นกันกับพี่โยน้องแนนนะจ๊ะไปจ้า มาจ้าพี่โยเข้ามาแล้วเด้อจ้ะ โอ้ ในโน้อีกจ้ะ อึ๊บ จ้ะ อืมจ้ะ ช่วงนี้ก็ฝนตกดีเลยจ้ะหนอโจดก็เลยงามอยู่ จ้ะเดี๋ยวหาไปเรื่อยๆนะจ๊ะ นะเอาสวย ไม่รู้น้องแนนก็ เพื่อนไปตรงไหนเลยเด้อจ้ะ จ้ะ อะไรจ้ะ โยก็นั่งคานหาไปเรื่อยๆอยู่เด้อจ้ะ วันนี้แดดร้อนเลยเด้อจ้ะ ก็มันต่ำนะจ๊ะต้องนั่งแล้วก็ มุดหา เวฟรู้ว่าจะได้หรือไม่ได้นะจ๊ะ ร้อนด้วยจ้ะวัน เดี๋ยวขอยืนกันจ้ะ เห็นแล้วจ้ะ ก็รอยมีคนมาหาเรื่อยๆนะจ๊ะ เอาอยากเอาเย็นอยู่ด้วยจ้ะ นะ <laughs> อยู่ก็ต้องนั่งคานเข่าหาเลยเด้อจ้ะ เพราะว่า ของโจทย์มันต่ำ หายากอยู่จ้ะช่วง โซนทางนี้ยังพอว่าเดินได้เด้อจ้ะ ตอนที่แบบพี่โยเคยมาหาแต่ก่อน ต้องคลานแล้วก็มุดหา เดี๋ยวพี่โยจะมุดไปเรื่อยๆนะจ๊ะแล้วก็ไปหาน้องแนนได้นะจ๊ะเดี๋ยวไปดูกันต่อนะจ๊ะพี่โยจะหาได้มากน้อยแค่ไหนนะจ๊ะไปจ้ะ เดี๋ยวขุด ก็หัก อยู่ในซอกในซอยก็ต้องมองหาดูดีๆ มันก็โผล่มาแต่ปลายเด้อจ้ะแต่ว่า พอขุดแล้วจะได้หน่องามๆหน่อใหญ่เด้อจ้ะ มีสองหน่อแดงจ้ะ มีหน่อหนึ่งนะจ๊ะ พี่โยจะถนัดขุดแล้วก็หักเอานะจ๊ะ ถ้าเอามีดมาพี่โย ไม่รู้ว่าพี่โยปาด ได้พอดีไหมนะจ๊ะ ถ้าหักเอาก็จะรู้ว่า ความอ่อนของมันพอดีนะจ๊ะ จ้ะหน่อยาวเห็นแต่ปลายมาแดงๆนะจ๊ะ โอ้ยหน่อเลย เห็นไหมเนาะจ๊ะ นี่จ้ะ โยจะขุดเหมือนเดิมนั่นแหละจ้ะ ขุดให้ลึกๆไปเลยแล้วก็หักอ่ะมันจะได้ความอ่อน ของหน่อโจดนะจ๊ะ นั่นจ้ะ นี่นะจ๊ะปลายโผล่มาแค่นี้นะจ๊ะ ปลายโผล่มาแค่แต่เวลาขุดไปแล้วได้ นี่ก็ได้สองหน่อนี่ก็งามเลยจ้ะอ้วๆเลยจ้ะ ไปจ้ะเดี๋ยวหาไปเรื่อยๆนะจ๊ะ เดี๋ยวก็เจอหน่อแดงอีกเลยนะจ๊ะ ไปดูขุดไปนี่จะ ถ้าหาพี่โยชอบหาแบบหน่อแดงๆนี่เลยจ้ะว่า จะได้เนื้อแล้วก็ได้น้ำหนักนะจ๊ะ ก็จะ ขุดได้ไปลึกขนาดไหนนะจ๊ะ มีต้นมีกอขวางอยู่ได้ มีเงามันนะจ๊ะ ถ้าขุดได้ไม่ลึกก็จะได้แต่ เอ่อ ยอดมันจะจ้ะนี่มีเงาขวางจ้ะ โอ้มีหน่อกำลังโผล่มา จะเอาได้ไหมเนาะ เดี๋ยวพยายามขุดให้ลึกได้ที่สุด ชนเงาแล้วจ้ะ เดี๋ยวจะลอง ได้จ้ะ โอ้เหนียวเลยจ้ะ เอาได้เนาะ โอ้ได้แต่ยอดตัวเลยละจ้ะ เอฟ ซี เห็นอะไรไหมเนาะจ้ะ หน่อขึ้นยาวไม่มีใครเห็นเลยจ้ะ เดี๋ยวพี่โยลองหักจะได้ขนาดไหนอืม ไปทอดเอาได้เลยจ้ะ อย่างงามเลย นี่นะจ๊ะ ลองขุดดูนะจ๊ะว่าจะ ได้เนื้อมากน้อยแค่ไหนนะจ๊ะ ความแก่ของมันจะได้ มันจะความอ่อนความแก่จะได้ตรงที่หักพอดีนะจ๊ะนี่จะได้ไม่ต้องไปทอดนี่ปอกแล้วก็เอาได้เลยนะจ๊ะ จ้ะพี่โยก็เดินหามาเรื่อยๆนะจ๊ะ ร้อน ออกมาสุดนั่นแหละจ้ะเด้อ หาดูรถมอไซค์ เดี๋ยวซอยเลยจ้ะเดี๋ยวเวลาพี่โยมุดทำมุดจริงๆนี่ถ้าคานนี่นี่นะจ๊ะ ความสูงก็คือจะเท่ากับที่พี่โยยืนนะจ๊ะ แต่เวลาหาคือต้องมุดต้องคานเลยจ้ะ แต่เวลา โยมาหาที่ไม่ได้ทายก็เพราะอย่างนี้นะจ๊ะนี่มันเกะกะคือมือหนึ่งโยต้องถือกล่องมือหนึ่งก็ต้อง ฮักนอโจดได้นะจ๊ะ ก็เลยดูเกะกะแล้วก็ ถึงเสียเวลาหน่อยนะจ๊ะ นี่ข้างหลังโยเนี่ยเป็นถนนเป็นทางที่เอาไปให้ รถมอเตอร์ไซค์รถพ่วงหรือว่ารถใหญ่ที่ว่าเขามาหาหนอโจดนะจ๊ะ เสียงใครเนาะกลุ่มกำกลุ่มกำ นะจ๊ะเดี๋ยวไปดูผลงานกันนะจ๊ะ
แต่ยากมากได้นิดเดียวนี่
ไหนได้กันไหมนี่ โอ้เสียงว่าได้นิดเดียว
นี่ได้นอใหญ่นะจ้า
เออ
อืม
น้องแนนได้ที่นี่
นิดหนึ่ง
จะเดี๋ยวไปดู พอดีเอามาไหวกันได้เลยเลยจ้ะ
โอเคมันคือเลยนะคะ เนาะ
คนมันเข่าบ่อยเนาะมันก็มีแต่บอลเดียว
หลาย
มันจะเดี๋ยวพี่โยให้ไปดูผลงานพี่โยนะจ๊ะ นี่จ้ะอันนี้ของพี่โยหลบเลยเพราะว่ามาตอนเช้าไม่ค่อยว่าที่ว่าจะไม่ได้ถ่ายอะไรนะจ๊ะเพราะว่า มันเหมือนแบบว่าน้ำค้างแล้วก็ลอยน้ำฝน เชิง พรมใบโจดใบอะไรได้ที่เวลาเอากล้องเขาไปถ่ายแล้วมันจะเปียกอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ อันนี้ของมาดจะได้เพื่อนกันนะจ๊ะ
มีแต่นอนหน่อย
อ๋ออันนี้ของน้องแนน
ใหญ่
มีแต่หน่อใหญ่ๆขาวๆจะได้ไปปอกมันจะได้น้ำหนัก ของพี่โยวันนี้มีแต่หน่อยาวๆ พี่โยเอาใส่กันเลยจ้ะ อ่าจับให้หน่อย เทลงไปรวมกันเลย
อืม เอ๊ะ ของหน่อยใหญ่เขาด้วย
นี่จ้ะ เดี๋ยวจะโอ้ไหนนอน จ้ะ โอ้
อ่า
ได้จ้ะนี่ก็เตรียมตัวกลับกันเลยจ้ะนี่ อันนี้ก็ โยได้แต่นอยาวๆเขียวๆแล้วจ้ะ
เปีย
เกิดจากความชอบของพี่โยแล้วก็ของน้องของเพื่อนกันนะจ๊ะนี่ เพื่อนมานะจ๊ะ บ้านตรงข้ามที่ว่าพี่โยเคยไปนั่งเรียนนั่งอะไรนั่นแหละจ๊ะ ความที่ชอบอยากหากันนะจ๊ะมีไม่มีก็มานะจ๊ะหาเฮ็ดถ้ามีคนมาชวนไปหาเฮ็ดก็ไปหาเฮ็ดถ้ามีไม่มีใครชวนก็ มาหาหนอโจดนี่แหละจ๊ะ
ลงไหมเอา
วันนี้น้องแก้มไม่ได้มาจ้ะเพราะว่า สงสัย <laughs> เหนื่อยจากที่ว่า ไปเต้น งานกีฬาสีโรงเรียนนั่นแหละจ้ะ ตอนนี้ก็จักโมงจักยามเลยเนาะ
โมงแล้ว
โอ้สิบโมงเลยนะจ๊ะมาแต่ตีห้านะจ๊ะ ครับออกไปสิบโมงก็กว่าจะถึงบ้านก็ประมาณห้าโมงกว่าๆนะจ๊ะ มีคนมาหาอยู่จ้ะเดี๋ยวพี่โยให้ดูนะจ๊ะ ก็ยังมีคนเข้ามาหาเหมือนกันนะจ๊ะ
สองพันสอง
โอ้นี่ก็ได้เต็มถุงปุ๋ยเลยจ้ะ
ใช่ อืม
สองคันสงสัยรวมกันหรอบ้านะ ได้เต็มถุงปุ๋ยเลยจ้ะ นี่ก็ร้อยฝนตกเมื่อคืนนี่จ้ะ
สามคนหรืออะไร
สองสามคนได้ถุงปุ๋ยหนึ่งกับหมอจะเท่ากันเองรวมกัน <laughs> โยกับพาดูบรรยากาศ แม่ก็มีหน้าที่ขับรถเหมือนเดิมเลยจ้ะ
เออ
ยังมาเช้าที่เขาได้เฮ็ดคนดอกจังใหญ่นะจ๊ะ
ใหญ่
รถกระบะอะไรก็มาเลยจ้ะไม่ใช่ว่าจะมาแต่รถมอเตอร์ไซค์นะจ๊ะ เดี๋ยวพี่โยให้ดู กระบะจอดอยู่นู้นจ้ะ
เราเข้าไป ด้วยเราก็ไปหาเห็ดมา
หลังพี่โย คัน ตอนหาก็เหนื่อยอยู่จ้ะแต่ก็สนุกสนุกจ้ะจะเป็นเหนื่อยที่ตอนปอกด้วยจ้ะนี่ นั่งจนหลังคดหลังแข็งจะก็จะเซ็ตตอนไหนก็ลุ้นกันเอานะจ๊ะ แต่วันหยุดเสาร์อาทิตย์ของพี่โยจะทำให้ ถ้ามันมีช่วงอะไรที่ให้หาพวกหาหนอโจรหาอะไรพี่โยก็จะมาหานะจ๊ะแต่ว่าถ้าเป็นช่วงหน้าร้อนหรือหน้าแล้งมันไม่มีอะไรให้หาก็ได้อยู่บ้านดูอะไรไปนะจ๊ะ วันหยุด โอ้โหลอยน้ำ ฝนตกแรงเลยจ้ะเมื่อคืนนี้ แต่บ้านพี่โยไม่มีฝนจ้ะในป่า ลอยฝนอย่างแรง น้ำขังตลอดทาง โอ้
ต้องแวะ
แต่ถ้าฝนตกอย่างนี้มันก็พอนาหาแต่ดินมันชุ่มชื้นดีแต่ว่าถ้าฝนไม่ตกเลยนี่ใบแห้งใบเหี่ยวก็ไม่เป็นตานาหานะจ๊ะ กลับไปก็หากินข้าวก่อนจะดับเหล็ก ว่าจะอาบ น้ำก่อนน่าจะอาบน้ำก่อนนะจ๊ะ <laughs> เพราะว่าอันนี้มันเปียกมันแฉะเลยจ้ะรอยฝน โอ้ นี่กับขาแรงเลยจ้ะถ้าขับรถ น้ำเลยจ้ะ โอ้ ไหวไหมเนาะ รอยฝนตกแรงแต่ น้ำค้างเต็มเลย ไม่ได้จ้ะ ช่วงตกสองสามวันแรกๆจะถือว่า เข้ามาหาจับอึ่งจับอะไรกันเลยด้วยจ้ะ นี่ก็ให้แม่ลีเลยจากคนหนังปอก วันนี้จะอยู่บ้านไหมน้อมีธุระไปไหนไหมน้อแม่ลีนี่
จะจะไปไหน ว่าแกจะไปไหนแล้ว
โอ้โห กว่าจะ ได้เข้าไปหาไปอะไรก็นี่จะต้องนั่งรถผ่านทาง ผ่าน ทางวิบากนี่นะจ๊ะ นานแต่กว่าจะพ้นป่า ต้องจับไปดีๆ บรรยากาศข้างหลัง ยาวไปนู่น เวลานั้นเฮ็ดเห็ดเฮ็ดอะไรก็งอกเลยจ้ะแถวนี้มี เฮ็ดโคนก็เคยมีเขาเคยได้นะเฮ็ดโคนแถวนี้นะจ๊ะ ส่วนมากจะเป็นคนที่ว่าเขาเลี้ยงงัวนะจ๊ะถึงจะเห็น ว่าเขาเดินตามงัวตามอะไรก็จะเห็นเห็ดเห็นอะไรไปด้วย บรรยากาศฝั่งนู้นจะ ช่วงที่ว่า พี่โยกับน้องแนนไปหาเฮ็ดกับเขานะจ๊ะ ก็หาว่าพี่โยกับน้องแนนเป็นผัวเมียกันนะจ๊ะ <laughs> ป้า หนาออกจะหวานปานนี้นะจ๊ะ ยังหาว่าพี่โยเป็นผัวน้องแนนนะจ๊ะนี่นะ ว่าดูสองเขาบอกว่าดูสองผัวเมียคู่นั้นต่อไป <laughs> เลยป้าบอกว่าไม่ใช่ก็เป็นพี่ก็น้องกัน เดี๋ยวพี่โยขอลงก่อนนะจ๊ะเพราะว่าจะต้องให้รถขึ้นถนนใหญ่ก่อนนะจ๊ะ ได้ ระวังรถใหญ่เข้ามา เดี๋ยวค่อยคืน
เอาเอาออกเลย
ก็จะมี ถนนใหญ่เลยนะจ๊ะ
อ่า
เตรียมตัวกลับบ้านกัน
ตอนนี้แก่ที่นี่ งอกแล้วงอกเรียบร้อย
เอาละจากคลิปนี้ก็จะไว้แค่นี้นะจ๊ะพี่โยก็พามาดูนอโจแล้วก็ดูบรรยากาศป่านอโจนะจ๊ะ พี่โยก็ต้องขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนนะจ๊ะที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจกับพี่โยแล้วก็ครอบครัวนะจ๊ะ พี่โยรัก เอฟ ซี ทุกคนนะจ๊ะสวัสดีจ้า